พี่น้องดูเป็นยายเลี้ยงเพิ่นน่ะ รถบ่ของน้ำมันไหลลง ตั้มกระเบื้อใส่ว่าจิ้งไข่บ่แม่
อืม
คนเล่ให้มันทั่วก่อนนะพี่น้องมันเขาเนื้อเขาหนังก่อนตาโกยเอาเนาะ ใส่ผักหอมนะ
อืม
คนเล่มัน พักใส่หลายๆเนาะแล้ว ตักใส่ใบตองนะพี่น้อง
นะ ตอนหัวแน่
ใส่ไข่มดแดง อ่า อ่าใส่ผักนางตูด้วยว่าใบแมงลักว่าฟังไทยเอิ้น มันทุกใหญ่แฮะมันเสียบจนบ่ได้ แต่เนาะ พี่น้อง ผ่าลังฝนโอ้วิวงามเด้อตอนนี้
สบายดีสวัสดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องมื้อนี้ฝนตกแล้วทางบ้านสะแหลได้ยินเสียงบ่พี่น้องปอกๆแปกๆตกบ่แห้งเนาะฮักกะตก มื้อนี้เมียป๊อกเพิ่นไปแย่ไข่มดแดงสะแหลบ่ได้ไปนำเนาะ อยู่เพื่อนพี่น้อง พักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งเบิ่งสภาพตาก็รู้ว่านอนเว้นหั้นก็ตื่นนะ อากาศก็สมพอมันร้อนแรงระหว่างเที่ยงอะพี่น้องมามื้อนี้ฝนตกเด้อ ฝนตกสายตกห่ำมันซะแหละเราก็ปลูกแล้วแน่เนาะ แม่ใหญ่ป๊อกจักเพิ่นสิเฮ็ดหยัง สิหมกใช่ไหม
อ่าคือมุกใส่ ป่าใส่ไข่มดแดงฝนตกแหละอยู่นี่
หัวหอมแดง เพิ่นว่าสิหมกปลาใส่ไข่มดเพิ่นว่าฝนตกแล้วเพิ่นว่าให้เพิ่นปอก สิพามาเบิ่งไข่มดในตู้เย็นแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นบอกว่าเพิ่นแบ่งให้แม่ใหญ่เวิร์นก็บักหลายๆเนาะเพิ่นว่า อันนี้คือไข่มดจ้า เพิ่นไปแย่ แบ่งให้แม่ใหญ่เวิร์นหมกก็บักหลายๆเนาะเพิ่นว่าเพิ่นยังทันล่ะค้างใบตอกใบตองอะพี่น้องเพิ่นยังเกี่ยมไว้อยู่เนาะ โอ้ฝนตกแยะๆคราวหนึ่งแล้วก็เซา เพิ่นได้หลายเติบเนาะพี่น้องสองถ้วยใหญ่แต่ว่าแบ่งให้ พี่น้องนำให้ป้าให้นำเนาะให้อันนี้คือผักหอมที่เพิ่นเก็บมาไว้ผักเครื่องเคียงที่ใส่หมกนี่เนาะพี่น้อง โอ้ยฝนก็ได้ ตกพอสิดินหลายแยะๆ หัวสิงไค หัวสิงไคหัวสิงไคผักหอมบัว ผักหอมบัวจ้า ฝนตกแล้ว ตกบ่แห้งเนาะพี่น้องตกพอสิดินหลาย ฝนตกฝนตกเมียป๊อกขัวป่า โอ้เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นอยู่ได้ล่ะแม่
แห้งเกิดแห้งเกิดน้ำตกโลดมันจังห้ามมัน
เมียป๊อกว่าตกโลดให้มันทำมัน ปล่อยมันซืนไม่แห้งแน่เนาะมันหอดหลายมือ ป้าก็แต่ตั้งแต่แสลซื้อมาแต่มือนั่นน่ะพี่น้องซื้อสองโตเนาะ เฮ็ดกินตัวหนึ่งไปก่อนตัวนี้เพิ่นจะเอามามุกใส่ไข่มดแดง เพื่อนสะดิ่ง เพื่อนสะอ่อนต่อไปกับเพื่อนบ่ขัวเพื่อนสะจืดเนาะ ซอกเก็ตก่อน
เก็บมันออกมาก่อน
ซอกเก็ตแล้วก็ล้างเนาะ ซอกเก็ตแล้วก็ล้างเมียป้อมันก็มาตัดตอน ล้างเคียงอีกนะ อ่าล้างอีกน้ำสอง เริ่มคอย เริ่มคอยตั้งแล้วแม่ บ้านแห้งบัดคอย มันเมียป๊อกมันทากับแป้งเย็นมันหอนแห้งเนาะว่างั้น บ่ายโมงสองโมงน่ะหอนแห้งแห้งเฉพาะฝนจากตกพี่น้องเทิงหอนเทิงเอา
หมุดกัด
มุดครบพร้อมบ่ไปแย่ไข่มดแดง แป้งเย็นเฮ็ดเลย
แง่ใครละมุดกัด
ล้างก่อน เฮ้ยพี่น้องแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วบัดนี้นะ ข้าหนึ่งคอยลงข้าหนึ่งแห้งขึ้น ก็ดีการทำมันเนาะเบิ่งสภาพหน้าซะแหละ สติ๊กกับบ่ได้ทา มีแต่ขี้ปากมีแต่ห้อยสิวพี่น้อง มีแต่ห้อยสิวนะ นอนหากะตื่นนอนเว้นแสบไว้ไหม ตัดตอนเด้อมัน ตัดตอนเห็ดมุกเนาะ ขณะนี้ฝนก็ยังตกไปเรื่อยๆ
ยังตกไปเรื่อยๆ
บานแห้งบานคอยเห็นบ่พี่น้อง ล่มได้พี่น้องบัดนี้นะว้า แม่สแลมาถ่ายมุมสูงให้เบิ่ง ล่มมาละ โอ้โหพี่น้อง ลมแห้ง ฝนมาก่อนลมมานำหลังอีก ลมแห้งแห้ง ปลาพี่น้องฟังพี่น้องฝนตกหรือบ่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า เนี่ย อุ้ยอุ้ย ว้า คือมันลมบัดนี้พี่น้อง ลมแห้งอู้ย ลมกระดอกกระเดี่ย อันนั้นเป็นเฮือนซอดีมเฮือนซออ่อน ยับไปอีกเป็นเฮือนบ่พวงพี่น้อง ยับไปอีกเป็นเฮือนซอจึก แห้งขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องดูเป็นยายเลี้ยงเพิ่นน่ะ พุดบ่คลองน้ำมันไหลลง แห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากแม่ยายป๊อกเพิ่นตัดตอน เรียบร้อยเนาะเนี่ยคือ ปลานิ่นเนาะพี่น้อง นั่นละกุ้งแม่ยายป๊อกเพิ่นบอกอันนี้คือผักที่มันซอยไว้เนาะอันนี้คือไข่มดแดงเนาะ แบ่งให้แม่ยายเบิร์นนำเนาะเอามากับแบ่งให้คนบ้านไก่เอื้อนเคียงนำ สแลบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนาะ ฝนก็ยังตกแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะทั้งลมอีกพี่น้องทั้งลมทั้งฝนผู้เอาฟังไทยตกหรือบอกกับคอมเมนต์บอกแม่นะจ้า
เอออันนั้นนะ
ใส่เป็นนัวเนาะบัดนี้โอ้โหใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย ปลาแดก ปลาแดกบ่แม่ ใส่ผักเครื่องเคียงเนาะ มาแก้ปลาแดกก่อน ซื้อเอาบ่แม่
โอ้ ปลาแดกอันนี้อันนี้ได้นี่นะไว้
พี่น้องได้ยินเสียงแสลว่าอยู่บ่ฝนตกแห้งเนาะบางเทื่อก็ได้ยินแต่เสียงฝนคักกว่า เสียงฝนแห้งกว่าเสียงแสลเนาะ แสลก็สิพยายามว่าดังๆอ่ะแม่ป๊อก
หอมหอมหอม
ตักปลาแดกเนาะ นี่อ้าวใส่ปลาแดก อ่า พี่น้อง ต้องปรุงสักก่อนเนาะจังไปตักมาห่อเนาะพี่น้องส่งเครื่องก่อน ตำข้าวเบื่อใส่หัวจิ้งไข่บ่แม่
อ้าว
อันนี้ข้าวเบื่อตำปนกับหัวจิ้งไข่เนาะทีสแหล่ถ่ายเบิ่งหัวเดียวทำอีกอะเหมือนถ่ายตอนมียาป๊อกเพิ่นซอยเพิ่นตำจ้ะ มาแต่ไปถ่ายพ้นผ่าสภาพพ้นผ่าอากาศให้เบิ่งพี่น้อง แล้วส่งเครื่อง
คนมันมันตัวก็ได้
คนเล่ให้มันทั่วก่อนเนาะพี่น้องให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน หลังจากที่ส่งแล้วก็เกี่ยมใบตองเด้อจ้า ส่วนไข่มดแดงเฮาสิตักโกยเอาเนาะ ใส่ผักหอมนะ
ตรงนี้แหละ คุณเลย
คนเล่ค่ะ ตักใส่หลายๆเนาะแล้วก็โยกลงเนาะพี่น้อง
ยังเป็นพงยงแยงอยู่
ถ้าละโยก
อู้มันกูเว้ยแต่หอดแค่นี้
นี่เพราะว่าฝนตกฮอดสวนมันไข่อยู่
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อปลูกค่ะ
ปลูกมันน่ะเรียบร้อยแล้วยังไถนาเด้อจังหน่อยบ่อีกว่าเท่าใดเดือนก็สิฮอดแล้วซับยูซับหญ้าเตรียมและแก่ฝุ่นออกไร่ออกนา ไถหุดแล้วมัน เตรียมได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกแล้ว สีกใบตองเด้อบัดนี้ อันนี้ป๊อกคนสี เตรียมห่อ ตัก
รักห้อง
ตักใส่ใบตองเนาะพี่น้อง
ตอนหัวแน่
มีทั้งตอนหัว คนกันไปเด้อ
ปั่น ปั่นพูด
ตอน
ตัวนี้สามตอน พักคือสิหลายเลยเฮ้ย
ใส่พักแน่ โอ้ยแล้วมันก็อยู่เนี่ย
อืม
ไข่หมด โอ้ยใส่แบบนี้เลยเนาะ
อืม อืม
นี่ นี่เนาะพี่น้อง
ไอ้ตู้ของดีมีหน่อยมันน้อยเดียว
ไปอีตูน่ะของดีไม่หน่อยน้อยเดียวพี่น้อง อ่า สแหล่บ่ฮอดอกยานเสียไปตองเมียป๊อกให้เมียป๊อกเพิ่นฮอซะ ฮอบ่เป็นเนาะสแหล่เว้าความจริงเลยนะพี่น้องฮอเป็นก็บ่งามยานไปตองมันแตกมันเพี้ยนเลย
ที่วงในเด้อ
เออหลายโต แหน่
อืม
มุกใหญ่โพด ใส่หลายโตโพดจังเด้มัน ไม่จิ้มแก้วนั่นก็ใส่เลยมันเสียบ อ้าว
ตื่นเทวดารัง
ตื่นเสียงฝาดังวางนั้นอืมนี่ ได้แล้วมุกหนึ่ง ต่อด้วยมุกที่สองเนาะอันนี้ได้แล้วมุกหนึ่งมันมุกใหญ่มันยังป้อคนละมุกนี่บ่งามปานใดดอกว่า
ตื่น
อ่ะ
ว่างามก็ได้ก็เนี่ยมันแซ่บมันอร่อย
เน้นรสชาติอย่างเดียวเมียป๊อกเพิ่นว่า บ่เน้นความงาม
ได้บ่สามมื้อ
ใส่ไข่มดแดง ปลา อ้าวใส่ ผักนางตูด้วยว่าใบแมงลักว่าฟังไทยเอิ้น
นิดบ่ว่า
ใหญ่โพด มุกมันใหญ่โพดเลยพี่น้อง
ใหญ่ยามัน
แต่ว่าสิเฮ็ดอีกมุกหน่อยแล้วมันก็กระเทิน ไม่ได้ไม่ติเสียบได้บ่แม่ เออพวกนี้งามอยู่ได้มุกใหญ่ อ่ะ
ตกมาแห้งๆเด้อ
ไม่ใช่ป๊อกบอกว่าตกมาแห้งก็เด้อถอนมา มันมุกใหญ่แห้งมันเสียบจนบ่ได้ ได้บ่
อืม
ต้องใส่ตอนนี้ มุกใหญ่แห้งแล้วบ่งามปานใดเนาะ
ว่าหาไปตองเครื่องง่ายๆก็
พี่น้องรวมทั้งหมดแล้วได้สามมุกเนาะมุกบักใหญ่นะมึงเนี่ยมุกใหญ่ๆน่ะ มุกใหญ่แห้ง ได้เดียว ต้องหัวจ้า
งัดลงแน่นๆแน่ เอ เอามุกไง เอามุกไงลงเออ
เอามุกใหญ่ลงก่อน
เออตอนมันผ่าน สองขาง ตั้ง ตั้งแค่นั้นแหละเออ
นี่
เอาไปต้องมาใส่ โอ๊ะ หาหมอพุทธไป
ฟ้าหมออยู่ใส่ละบัด
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ปลูกมันกะพอดีแหละ พอดีห้ามเลย
ปลูกมันพอดีแล้วพอดีฝนตกห้ามพี่น้อง ยังเวียกไทยเวียกหน้าอีกเนาะ เดี๋ยวจะนาบัดมันสุกแล้วป้าแหล่สิมาใช้ให้เบิ่งเนาะ ขณะนี้อ้ายก็ขึ้นแล้วพี่น้องฝนก็ค่อยๆหยุดตกลงแล้วใครดูแม่ ป้า
สิบ่คำหมดนังเขานะวะ
ป่งหนึ่งเขาก่อนก็ได้
บ่
ฮะมันหาบ่ อีกเตาหนึ่งเด้
ตอนนึงอะไรก็ข้าหมอคือเก่าหั่นแหละ
เออแม่นแล้วเนาะถ้าละสุกซ้ำบ่มันสุกจังอันอุ่นน้ำลังก็ได้เขา ถ้าละสุกซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสิแกะให้เบิ่งเนาะ
โอ้ยคือเงียงแทน
นี่คือ
เงียงแทน
ฮ้อนบ่ อ่ะ อัดไว้คือเก่า ยังไม่สุกจ้ายังไม่สุก
อัดไว้อัดไว้ ทุกไปกินข้าวเย็นก็ได้
อืม พี่น้อง ผ่าลังฝนโอ้วิวงามเด้อตอนนี้ เป็นไงเป็นลายคุ้ยมาปลูกละ ฝนหากะเช้าตกเนาะ ตกแห้งเติบได้บ่ว่าสิฮอดสวนมันซะแหละหรือบ่ ฮอดอยู่บ่พ่อ นี่เนาะโอ้ วิวงามเด้อพี่น้อง สิป่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ฝนก็เช้าตกแล้ว น่าสิสุกเลยล่ะ หนึ่งหมักเฮิงๆอ่ะเดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งเนาะ บ่ละ
บ่เห็นลุงจักมันนี่
เราออกมาถ่าพี่ แม่ระวังน้ำมันหย่อยถึกตีนเด้อมันร้อนเด้อนี่
คือน้ำตัวนี้แหละออกเนาะอันนี้เนาะเออ
บ่แม่นน้ำตัวมกเด้อจานนี้บ่มันหย่อย
มุกนี่ว่ามันเงียงแน่นี่
อ่านี่ มุกใหญ่บ่จักออกนะแม่มุกนี่แท้ๆอ่า
แต่บ่จักเนาะ
มุกใหญ่กว่าโมน่ะ ป้าเนี่ย
มันบ่มีมุกหน่อยจักมุก
แกะมุกน้ำมือ แกะเนาะพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งสีสัน
เออ
ว้าว
หายตัวตรวจป่านนี้ สุดท้ายแล้ว
นี่ มุกสุดท้ายได้อนี่นะ นี่เนาะเห็นอยู่บ่พี่น้อง ไผ่นางตูได้อยู่ทางเทิง
แหละไข่หมดไปเสียเบิดเถอะ
นี่ค่ะ แม่มันไหลออกบ่ตัวนี้
มันคือมีน้ำว่ะ
มันมีน้ำ โยน้ำผักบัวเหรอ
อืม อืมชิมเบิ่ง
ซิมดู
ว่าได้จางไม่กิน
เปล่าหอนได้
อืม
เป็นอันหน่วยอยู่ นัวเด้อพี่น้อง
เอาเลย ไม่ดีอร่อย
อันที่จริงนะสีสันมันขึมฟ้าขึมฝนเดี๋ยวพี่น้อง
ไปกินบ่
มันละเมื่อคืนนี้ อันมีผักนางตูหรือว่าใบแมงลักอยู่เทิงไข่หมดสงสัยไหลออกน้ำที่มันแตกไปจากแม่น้ำมันหย่อย
ไป บ่อันนี้มันโปกไว้อยู่
มันปกไปทั้งรุมบ่
อืม
โอ้ยห้องแล้ว นี่เนาะสีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆเนี่ยปอคนนะฝีมือเมียปอเอง
แซ่บ อืม
เมนูมื้อนี้ก็คือหมกปลาใส่ไข่มดแดงใส่ผักนางตูเนาะพี่น้องแนมขึ้นหลังย่านไกลขึ้นต่อ เขาคั่วกับแหน่ปอกฝนตกรินฝนอากาศเช้าตกนี่พี่น้องแดดก็ออกแล้วเนาะโอ้ค่ะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอก็เจ้าว่า <laughs> สลัดก็ไปถ่ายวิวให้เบิ่งจักหน่อยนั่นล่ะข้างๆเรือนแม่ใหญ่เวิร์นเนาะย้านแมวขึ้นกินหมกนะพี่น้องก็เลยแนมนำโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซะแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสไลด์เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี